จริงๆแล้วสเกลคีย์ C ไล่ง่ายครับ เพราะมันแค่ริมขาวเนาะหมดเลยแต่คราวนี้มันจะมีปัญหาตอนนี้เฮ้ยถ้ามันเป็นแบบคีย์
อ่ะใช่ใช่
A คีย์ G คีย์ F sharp อะไรเงี้ยมันจะไล่ยังไง วันนี้ก็จะมาเรียนรู้การไล่สเกลโดยที่ไม่ต้องรู้สเกล
Music Arms.
อาทิตย์แล้วครูให้งานอะไรเราไว้วะเนี่ย
เด็กชายจี๊ด อาทิตย์หน้าอย่าลืมไล่ Scale สิบสองคีย์ให้ครูดูด้วยนะ
แย่แล้วทำไงดีเนี่ยโอ้โหจำไม่ได้เลยโอ้ยทำไงดีทำไงดี
คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับ
อันนี้ใครอะ
ถ้าคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ ผมจะให้คุณรู้จักเทคนิคนี้ครับ
เทคนิคอะไรครับ
เทคนิคที่ไล่สเกลโดยไม่ต้องรู้สเกล เป็นยังไง ไปดูกัน
ไปดูกันสวัสดีครับผมจี๊ดครับ
สวัสดีครับ ผมละพีครับวันนี้ก็จะมาเขาเรียกว่าสวมบทเป็นนักเรียน
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นครูให้พี่อ่าวันนี้ก็จะมาเรียนรู้การไล่สเกลโดยที่ไม่ต้องรู้สเกล
ได้เลยครับ เดี๋ยวนะคือไม่รู้ Scale ก็สามารถไล่ได้แล้ว
ใช่ เหมือนคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วก็คือเป็นคลิปที่เล่นคอร์ดโดยไม่ต้องรู้สเกล
อ่า
วันนี้ก็เป็นไล่สเกลโดยที่ไม่ต้องรู้สเกลเหมือนที่พี่ติดปัญหาอยู่เมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ใช่เลย
อ่าก็คือลักษณะการใช้เนี่ยจะเป็นการนับเลข
เดี๋ยวนะแค่นับเลขอะนะ
นับเลขใช่เหมือนคลิปที่แล้วเลย
จริงเหรอ
อ่านับเลขเป็นไหม
ยังเป็นครับ
ไหนลองนับให้ดู
หนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้นบก
สี่ห้าหก
อาจจะกระจี้หัวใจ
อ้ายครูกลับมาก่อน
เป็นมุกเป็นมุกล้อเล่นเอาเอาจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันง่ายมากครับ
โอเคเป็นมุกครับอ่ะ อ่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราวันนี้จะมาฝากถึงสองสเกลนะสเกลเนี่ยเขาเรียกว่าบันไดเสียงนะครับอธิบายก่อนสเกลคือบันไดเสียงจากล่างไปสูงก็คือจากเสียงต่ำไปเสียงสูงนั่นเองก็คือ
อืม อืม
บันไดเนี้ยจะมีเขาเรียกว่าโน้ตชัดเจนในสเกลนั้นสเกลเนี่ยครับมันก็จะมีแยกลงมานะเป็น diatonic
อืม อืม อืม
กับ chromatic
อืมอืม
chromatic เนี่ยก็คือการไล่ครึ่งเสียงอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเรียนหรอกเพราะว่าอันนี้รู้อยู่แล้วมันคือการไล่ครึ่งเสียงขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้เราจะมารู้จัก
อืมอืม อ่า
diatonic กัน diatonic ก็จะแยกเป็น
อืม
minor กับ major
อ๋อโอเคเข้าใจอยู่
อ่าแล้วก็แยกไปอีกแต่ว่าอันนี้วันนี้ที่จะมาสอนหลักๆเลยก็มีอยู่สองอย่าง
อ่า
แต่จะเดี๋ยวจะแถม minor เป็นสองอันให้
โอ้ได้เลย
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวจะรู้
ดีเลย
major ก่อนครับ major เนี่ยสูตรง่ายๆเลยนะ
อ๋อ มันมีสูตรด้วยเหรอครับ
ใช่จริงๆสมมุติว่าอยากไล่สเกลคีย์
อ่า
C ได้
อ่า
จริงๆแล้วสเกลคีย์ C ไล่ง่ายครับเพราะมันแค่ริมขาวเนาะหมดเลยแต่คราวนี้มันจะมีปัญหาตอนนี้เฮ้ยถ้ามันเป็นแบบคีย์
อ่าใช่ใช่
A คีย์ G คีย์ F sharp อะไรเงี้ยมันจะไล่ยังไง
อ๋อที่มันมีริมดำเข้ามาด้วยแล้ว
ใช่และสเกล major นะครับก็จะมีดังนี้ก็คือเป็นสาม
ครับ
สาม สอง
อืม
สาม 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 สอง
อ๋อสามสามสองสามสามสามสองเออเออใช่มันครบเจ็ดตัวพอดี
ใช่อันนี้เป็นสูตรเลยแต่ว่าบอกก่อนนะครับวิธีนี้มันอาจจะเอ่อค่อนข้างจะแบบว่ารวบรัดนิดนึงแต่ว่า
อ่า ครับ อืม
ก็ทำมาเพื่อแบบเหมือนเป็นสูตรโกงอะไรเงี้ยให้ทุกคนแบบได้เรียนรู้ไวขึ้น
อืม อืมอืมอืม
นั่นเองนะ ไอ้สามสามสามสองคืออะไรนะที่ไล่ไปเมื่อกี้อ่ะสามตัวแรก
อืม ครับ
คือสามสามสองก่อนนะ
ครับ
สมมุติว่าเป็นคีย์ C เนี่ยคีย์ C จะง่ายก็คือถ้างับง่ายๆก็คือนี่โด
ครับ หนึ่ง
นับตัวเองครับหาเลขอะไรก่อนเลขสาม
อ่า
โอเคห
หนึ่งสองสามอ่า
นึ่งสองสาม เห็นไหมได้สามตัวแรกแล้วต่อไปเลขอะไรสามสามนะอันนี้ก็สามเหมือนกันก็คือสามหนึ่งสองสาม
อ่า สองสาม
ต่อไปเลขอะไร
อ่า สอง
สองก็เป็นหนึ่งสองก็ได้มาสี่ตัวแล้ว
หนึ่ง อ่า อ๋อ
เห็นไหม
เออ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 ใช่ใช่
ต่อไปไปให้ครบเจ็ดตัวต่อไปเลขอะไรครับ
สามครับ
สามก็คือ โอ้จำเก่งกับเราเนี่ยโอเค
อ่าใช่
ต่อไปเลขอะไรครับ
แต่ก็ก็สามอีก
อ่ะ ต่อไปเลขอะไรครับ
อ่ะ ก็สามอีก
เห็นไหมครับทุกคน
อืม
ทุกคนจำด้วยนะว่ามันไปจบตัวไหนแล้วตัวนั้นแหละคือสเกล
อืม
อ่าต่อไปเลขสุดท้ายเลย
สอง อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ นี่ไงเป็นสเกลแล้วที่สำคัญนะครับน้องๆหนูๆทุกคนนะ
เออ อืม
ก็คืออย่าลืมนับตัวเองนะก็คือทุกทุกครั้งที่นับเนี่ยเลขสามเลขสองเลขอะไรก็ช่างเนี่ยต้องนับตัวเองเป็นตัวแรก
อืม นะ
อ่า
ครับ
นับตัวเองคือนับตัวที่หาได้
อืมครับ
พอได้ตัวแรกปุ๊บก็เอาเอาตัวตัวท้ายอะนับต่อไปเรื่อยๆมันจะเป็นสเกลคราวนี้พี่รู้แล้วใช่ไหมอ่ะไล่ไล่ผมฟังอีกทีนึง
อ๋อ ครับ ไล่สูตรก็คือสามสามสอง
อ่า
สามสามสามสอง
ถูกต้องอ่าแค่นี้ครับเราจำแค่นี้เลยมันจะแบบปุ๊บแล้วก็มาเล่นเปียโนเลยอ่ะคราวนี้
อ่า อ่า
คีย์ C มันง่ายไป
อ่า
ผมรู้ว่าพี่เล่นได้อยู่แล้วแต่จะบอกก่อนนะครับทุกคนพี่จี๊ดเป็น
คนกลองครับ
ครับเป็นมือกลองนะวันนี้เราจะมาสอนมือกลองเลย
ตีกลองอย่างเดียว
ว่าจะเล่นยังไงอ่ะอ่าลองคีย์แบบคีย์
อ่า
D
D
ใช่
อ่ะ D D dog
อ่ะเมื่อกี้คีย์ C ผมเล่นให้ดู
อ่ะ D ก็ต้องเริ่มที่ตัวมันเองก่อนก็คือหนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
ตัวอะไร D นี่ D นี่ตัวอะไร
D
D นี่
D อ๋อคือตัวเล
อ่าถูกต้องคือตัวเลนะครับอ่า
อ่าเล โอเคนึกว่าจะมีมุกแต่กี้ <laughs> ลองเลยก็คือหนึ่ง
ไม่มี อ่า
สอง สาม
อ่าได้แล้วนะสามสามตัวแรกมาแล้วนะ
อ่าต่อไป
สามตัวแรกมานะ
หนึ่งสองสาม
อ่าทุกคนครับเอ่อคือพอพอได้ตัวพวกนี้แล้วเนี่ยพยายามลองเล่นก่อนนะอย่าเพิ่งไล่ไปจนครบนะเพราะมันจะจำไม่ได้ว่าเราเล่นตัวไหนบ้างโอเคได้มาสองตัวละอ่ะลองลองเล่นก่อนสองตัว
อืม อ่ะ หนึ่ง
อ่าตัวเนี่ย
สองเอ้ยหนึ่งสอง
อ่าแล้วอะไรตัวหนึ่งเมื่อกี้ล่าสุด
สามตัวนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งสองอ่าเฮ้ยเออเข้าใจแล้ว
อ่าใช่ อ่า ได้แล้วได้แล้วอ่าคราวนี้เราได้สามสามสองสองตัวนะต่อไปเลขอะไร
อ่ะ ใช่ใช่ ต่อไปเลขสอง
อ่าเลขสองต่อไป
ต้องนับตัวมันเองด้วยก็หนึ่งสอง
อ่าแล้วต่อไปเลขอะไร
อ่า ต้องเป็นสาม
ถูกต้องครับเลขสาม
ก็คือหนึ่งสองสาม
อ่าแล้วต่อไปเลขอะไร
ต้องเป็นสามอีก
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่าต่อไป
อ่ะ ต่อไปสุดท้ายก็คือ
เป็นสามอีกเหมือนเดิม
อ่ะใช่ต้องเป็นหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนึงเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอ่ะลองไล่จนมาถึงนี่ก่อนอ่ะ
อ่ะ อ่ะโอเคตั้งแต่แรกนะ
อ่าโอเค
หนึ่ง สองสาม
เออ
ห้าหก
ตัวท้ายเลยลงเลยเออ
อ๋อ
นี่แหละครับอันนี้ลุ้นเนี่ย <laughs>
ถูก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 
เพราะว่าลุ้นกลัวไม่ได้โอเค
ลุ้น อ่ะ
อันนี้ง่ายไหมพี่ใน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 มุมนี้
ง่ายง่าย จริงๆผมว่าง่ายนะมัน ด้วยความเป็นคนกลองด้วยแล้วเรานับเลขอย่างเดียว
อ่าใช่ครับ
เราไม่รู้โน้ตเลยว่ามันคือตัวอะไรแต่เรารู้ว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่าโอเคมานี้ทุกคนลองลองนับตามเลยก็ได้ครับหรือลองเอาไปฝึกได้เลยจำสูตรพวกนี้ไปใช้ได้เลยอ่ะคราวนี้ลองเป็นคีย์เอ่อ
อ่า อืม
ยากขึ้นหน่อย เอาเป็นคีย์ A flat เลย
A flat
ใช่
A flat โอเค ครับ
A flat
เริ่มที่ A flat ก่อน ตัว
A flat คือตัวอะไร ลา
A flat คือตัว
ลาแฟลต
ลาแฟลตอ่าถูกต้องครับ
อ่าถูกต้องใช่ครับ
ลาแฟลตอยู่ตรงนี้ครับครู
อ่าใช่ครับตรงนั้นครับ
อ่าครับผมลองจิ้มนะครับ
คราวนี้ยังไงต่อ
ก็คือเลขสามก่อน
อ่าสาม
หนึ่งสองสาม
อ่าลองงี้ได้ลองหนึ่งสองสามอย่างนี้ได้อ่า
อ่า อ๋อโอเค
โอเคเอาใหม่
ตัวลาแฟลตเดี๋ยวนี้นะครับ
อ่า
หนึ่งสองสามมันก็จะได้เป็น
อ่า อ่าต่อไป
อ่าต่อไปตัวสามที่สองนะครับก็คือหนึ่งสองสาม
เออ เป็น
อ่ามันก็จะเป็นหนึ่งสองอ่า
เอ้ยต่อไปเลขอะไร
ต่อไปเลขสอง
ถูกต้องครับ
อ่าก็เลขสองก็จะเป็นหนึ่งสอง
อ่าแล้วก็ไล่กลับมาไล่ไล่ไล่ใหม่ตั้งแต่แรก
อ่า ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่
ถูกต้องอ่าต่อไปเลขสาม
อ่าต่อไปเลขสามหนึ่งสองสาม
อ่าไล่ใหม่คราวนี้เราก็ปุ๊บ
อ่ะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าต่อไปต้องเป็นสามต่อ
อ่าต่อไป ใช่
หนึ่งสองสาม
อ่า
เออต่อไปก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยไม่ใช่เออโอเคอ่ะต่อไปสาม
เอ้ยตัวนี้เออ โอเค อ่าต่อไปสามอีกทีหนึ่ง
นะ
หนึ่งสองสาม
อ่าใช่ครับ
อ่าไล่กลับก็ต้องเป็นหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยตัวอะไรตัวอะไรสามเปล่าสามเปล่าเออแล้วก็จบจบจบด้วยตัว
อ่า จบสองจบที่ตัวมันเองอ่า
เอออ่ะลองไล่ใหม่ไล่ใหม่อีกทีหนึ่งจะได้ความชิน
อ่ะเดี๋ยวลองไล่ใหม่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดอ่าเออเออเออ
ดีใจดี
ดีใจดีใจ <laughs> ผมก็รู้ตัวผมเองเหมือนกันนะน่ะอ่า
ดีใจดีใจด้วย เอ ออ่าโอเคคราวนี้เอ่อลองเปลี่ยนคีย์อีกเป็นสักคีย์ E major
คีย์ E major โอเคครับ
อ่า อ่าคราวนี้ครับทุกคนครับต่อไปนี้นะต่อไปนี้เลยนะพี่ต่อไปนี้เวลาเราจะไล่
อ่า
Scale อะไรครับให้เราพูดชนิดของมันด้วย
อ๋อ
อย่างเช่น E major C major ให้พูดด้วย
โอเค
อ่ามันจะได้ชัดเจนว่ามันคือ Scale อะไรโอเคคราวนี้ลองไล่
โอเค
Scale E major
Scale E major นะครับก็สูตรแรกก็คือสามหนึ่งสองสาม
อ่า อ่า
อ่านะครับก็เป็นอ่าต่อไปสามต่อไปหนึ่งสองสามอ่าก็เป็น
เออ อืม
อ่าต่อไปต้องเป็นสอง
อืม
หนึ่งสองอ่าต่อไปเราก็ไล่ตั้งแต่แรกหนึ่ง
อืม เออ
อ่า ต่อไปก็เป็นสามอีก
ถูกต้องครับ
อ่าสามก็คือหนึ่งสองสาม
อืม
อ่าไล่แบบแรกก็เป็นหนึ่งอ่าต่อไปก็เป็นสามอีกทีหนึ่ง
เออ จัดไป
หนึ่งสองสามอ่าเราก็เอาแต่แรกมา อ่าต่อไปก็เป็นสามอีก
เออ
สอ่ะหนึ่ง
อ่าสาม
อ่าถูกต้องครับก็จะเป็นหนึ่ง แล้วก็สองสุดท้าย
อืม อ่า
อ่าเราก็จะได้สเกล E E major แล้ว
อ่า
เออเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ง่าย
ง่ายครับ วิธีการฝึกก็ฝึกแบบพี่จี๊ดเลยนะครับทุกคนนะวิธีการฝึกก็คือแบบพอไล่ได้ตัวต่อไปแล้วอ่ะ
ครับ อืม
กลับมาไล่มันด้วย
อืม
เนี่ยไล่ตัวต่อไปก็เหมือนพี่จี๊ดที่ฝึกเมื่อกี้เลย
ครับ
มันก็จะได้เขาเรียกว่าจะจำได้ด้วยเพราะถ้าเราไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ก็ก็จะ เรียบร้อยแล้วสัก
อืม
สามสี่ ตัวนี้คือเรียบร้อยอ่า
อืมเข้าใจครับ
โอเคก็ประมาณนี้อ่าอันนี้เป็น major นะครับทุกคน อ่ะสูตรเดี๋ยวขึ้นมาเลย อ่ะแล้วคราวนี้คลิปยังไม่จบ
ครับ
วันนี้เราจะเพิ่มเติมขึ้น
อ่ะ
ให้รู้จัก minor scale
minor ด้วยโอเค
อ่าอันนี้อาจจะยากนิดนึง
ครับ
อ่ะคราวนี้ minor เนี่ยมาจากอะไร minor มาจาก relative จาก
อืม
major ครับ
อืม
คือตัวที่หกของ major นั่นเอง
อธิบายคำว่า relative ให้ฟังได้ไหมครับ
relative นะครับก็คือเครือญาตินั่นเองถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือเครือญาติอย่างเช่นถ้าง่ายๆก็คือจะเป็นตัวที่หกของ
อ๋อ อ่า
scale major จะคือ
อืมอืม
scale minor
อืมอืมอืม
และอย่างเช่นอ่าสมมติว่า C C major นะ
ครับ
ตัวที่หกนะครับคือ สอง สาม สี่ ห้า หกตัวที่หกคือตัว ลา
ลา
อันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถไล่ได้อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไล่ไปได้เลยก็คือใช้ scale C major โดยที่เริ่มจากลาก็คือตัว A นั่นเองก็จะกลายเป็นอย่างนี้
อืมอืมอืม อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่า natural minor ครับ
อืมอืมอืม่
อาอันนี้ก็ง่ายเลย แต่วันนี้ผมมีสูตรมาให้สูตรเหมือนเมื่อกี้เลย
มีสูตร อ่าเป็นจำตัวเลขเหมือนเดิม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง
มัน อ๋อไม่ใช่สามสามสองแล้ว
นะ ใช่
มันเป็นมันต้องเป็นยังไงครับ
สูตร minor ก็คือ สาม สอง สาม สาม สอง สาม สาม
สามสองสามสามสองแล้วก็สามสาม
ถูกต้อง
ว้าวอ่าอ่าครับ
อ่าลองไล่ดูคราวนี้เดี๋ยวผมให้พี่หาลองหาดู
อ่าได้ครับได้
อันนี้เป็นง่ายๆแล้วกันเป็น C minor
C minor
ถูกต้อง
โอเค อันดับแรกก่อน C natural minor นะครับก็คือเริ่มต้นที่ตัวโดนะครับหนึ่งก็คือต้องเป็นสามใช่ไหมสาม
ใช่ครับ
หนึ่ง
หาสาม
สองสามนะครับแล้ว
เฮ้ย ยังไงต่อคราวนี้
แล้วก็ตัวมันหนึ่งสองอ่าต่อไปนะก็เป็นสองโอเคต้องเป็นหนึ่งสองอ่าแล้วก็ตัวมันเองหนึ่ง
อ่า สอง อ่าใช่แล้ว อ่าใช่ครับ
อ่า ต่อไปต้องเป็นสาม
ใช่ครับสาม
อ่าสามก็ต้องเป็นหนึ่งสองสาม
ถูกต้องครับต่อไป
มันก็ต้องเป็นหนึ่งสองสาม
อ่าแล้วต่อไปจากนี้
ตัวนี้อ่า ต่อไปต้องเป็นสามอีกทีนึง
ถูกต้องครับ
สามสามอีกทีนึงก็ต้องเป็นหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่าแล้วก็ไล่กลับก็ต้องเป็น
ไล่กับ อ่าต่อไป
อ่า โอเคต่อเป็นสองโอเคสองสองต้องเป็นสองก็คือหนึ่งสอง
อ่า อ่า
ไล่กลับก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออใช่
อ่าต่อไปต้องเป็นสาม
ถูกต้องครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่า
ไล่กลับ
อ่าแล้วก็สองเออแล้วก็สามแล้วก็สาม
อ่า แล้วก็หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
อ่าพอครบแล้วก็จะได้
อ๋อ
Scale แล้ว C minor
เออ
อ่ะลองไล่ทั้ง Scale ให้ผมดูหน่อยเฮ้ย
เออ
เยี่ยมเลย
โอเคครับตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้
ได้แล้ว เออ อันนี้ก็เป็นสูตรเล็กนะอ่ะเราเอาลองเอาอีกสักคีย์ไหม
อ่ะ ได้ครับเอาอีกสักทีก็ได้
เพราะว่ามันจะได้พิสูจน์ว่าเฮ้ยไอสูตรนี้มันใช้ได้จริง
อืมโอเคครับ
อ่ะลองแบบ E minor ไม่อ่า E natural minor
E natural minor โอเคครับ E natural minor ก็ต้องเริ่มที่ตัวโน้ตตัวตัวมี
อ่า อ่าตัว E ก็คือเออตัวมีถูกต้อง
อ่ะ โอเค
อ่ะ
นะครับผมทวนก่อนสาม สอง สามสาม
สามสามสอง
สอง สามสามโอเคนะครับสามแรกก็คือหนึ่ง
สามสามถูกต้อง ต่อไป
สอง สาม
อ่าต่อไป
อ่า ทวนกันอ่าต่อไปก็เริ่มที่ตัวนี้ต้องเป็น
อ่า สอง
สอง หนึ่ง สองอ่า
เออ
ทวนเป็นโอ้ยขอโทษครับเอาใหม่ทวนอ่าต่อไปต้องเป็นสาม
ไม่เป็นไร เออ อ่า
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 ทวนตัวมันก็ต้องเป็น
เออใช่ต่อไป
เอาโอเค โอเค
ต่อไปเป็น
ต้องเป็นสามอ่าสามโอเคหนึ่งอ่าอ่าทวนก็จะเป็น
อ่า อ่า ริมขาหมดเลย
ขอโทษครับ
อ่าต่อไป
อ่า สาม
สอง
สองสองอ่ะขอโทษครับสอง
นะสองเออต่อไปเป็นสามหาไปเลยหาไปเลยเออ
อ่า แล้วก็สามอีกทีหนึ่ง
สาม อ่าลองไล่ตั้งแต่แรก
อ๋อ
ตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็เออแล้วก็เออ
เออ
จะได้เลยนะครับ E minor เห็นไหมสูตรตรงตามสูตรเลยไหมอ่ะคราวนี้สุดท้ายครับเป็น
อ่า
bonus track
อืม
เป็นโบนัสเนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า Scale นี้จะใช้บ่อยในทางคลาสสิกหรือว่าในทางเอ่อทางดนตรีทางเอ่อเพื่อนบ้านของเราเนี่ยหรืออย่างพวกอินเดียอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้
อืมอืม
Scale พวกนี้บ่อย
อืม
ก็คือเป็น harmonic minor
Harmonic Minor โอเคครับ
อ่า harmonic minor เนี่ยก็จะสูตรคล้ายๆ minor
อืมครับ
แต่จะเปลี่ยนนิดหน่อย
ครับ
ก็จะกลายเป็นสาม สอง สาม สาม สอง สี่ สอง
สามสอง
สามสามสองสี่สอง
สามสามสองสี่สอง
ถูกต้อง
โอเค
คราวนี้อ่ะลองลองลองใน Scale ที่ไล่ไปเมื่อกี้กัน C
อ่ะสี่โอเค
C แต่เป็นอันนี้เมื่อกี้ไล่ C natural minor ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยที่บอกว่าให้เรียกเต็มๆเพราะนี่แหละเหตุผลนี้แหละเพราะ
อ่ะ
minor มันมีหลายแบบ
อืม อ่าใช่อ่าเข้าใจ
อ่าใช่คราวนี้ก็จะเป็นคราวนี้ที่ที่จะให้ไล่นะก็คือ
ครับ
Scale C harmonic minor
C harmonic minor
อ่า
C harmonic minor ก็คือโน้ตโดนั่นเอง
ใช่
อ่าโอเคครับ
ไล่สูตรให้ฟังก่อน
สามสองสามสามสองสี่สอง
เฮ้ย
แน่ไง
สุดยอด
สามสองสามสามสองสี่สองเอ๊แต่ถ้าถามว่า
โอเค
major อะไรลืมเลย
<laughs>
<laughs> โอเค harmonic minor C harmonic minor ก็คือโน้ตโดนั่นเองเริ่มต้นที่โน้ตโดนะครับก็คือหนึ่ง
โอเคครับ อ่า อ่า
สอง สาม
อ่าสาม
อ่าต่อไปก็จะเป็นสอง
สอง
หนึ่ง สอง
อ่า
แล้วก็สาม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวทวนก่อน
อ่าต่อไปเป็นสาม
อ่า สาม
อ่า
ทวนโน้ตมันเองก็จะเป็นอ่า
เออ ต่อไปเป็นสาม
สาม
อ่า
อ่าแล้วก็ทวนโน้ตมันเอง
เอ้ยต่อไป
อ่า สอง
เอ้ย ถูกต้อง เอ้ย ถูกต้องอีกแล้ว อ่า
อ่า
ต่อไป
ต้องเป็นสี่ละ
เออ เป็นสี่
หนึ่งสองสามสี่
อ่า ลองทวนโน้ตมันดู ลองทวนโน้ตทวนโน้ต
ทวนโน้ตมันเอง
ทวนโน้ตตั้งแต่แรกเลยตั้งทั้งสเกล
ครับ
อ่า ถูกต้อง ต่อไป ใช่ ปึ๊บ จบเลย ตัวอะไร เออ
อ่าเออโอเค
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อันนี้ก็คือ harmonic minor นะครับจะมี natural กับ
อืม
harmonic minor จริงๆ
โอเค
แล้วเรารู้ สาม อย่างเนี้ย
อืม
พอละ แต่ว่าหลักๆ เลยก็คือ major ครับ major นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะ จริงๆ แล้วใครที่ดู
อืม
major จบแล้วเนี่ยสามารถเอาไปฝึกก่อนได้
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูต่อ
โอเคครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงอ่ะพี่จากคนที่ไม่รู้เนี่ย
ใช่
พี่รู้อย่างนี้แล้วรู้สึกมันง่ายขึ้นไหม
อ่า รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมันไม่ต้องไปนั่งคิดว่าอะไรห่างกันครึ่งหรือเต็มอะไม่ได้สนใจเลยสนใจแค่ว่าอะไรคือหนึ่งสองสามแล้วก็ตัวมันเองแล้วก็ไปต่อ
อ่า ใช่ อาประมาณนี้
เออแค่นั้น่เลย
แต่ว่ามีปัญหาคือต้องกลับมาทวนบ่อยๆ
ใช่ใช่ต้องกลับมาทวน
ไม่งั้นไม่จริงคือหมายว่าเราหาตัวต่อไปเรากลับมาทวนตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวล่าสุดอ่า
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ฝึกทุกคนเลย
อืมครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปเป็นตารางให้ทุกคนดูนะครับแล้วทุกคนก็แคปไว้ดูได้เลยนะว่ามีสามอย่างนี้มีอะไรบ้าง
ครับ ครับ อืม
อ่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนานไปเสร็จแล้วนานไปนานไป
อ๋อโอเคครับเออไม่ต้องรู้เลย
ครับผม
Scale เห็นไหม
ใช่ไม่ต้องรู้เลยเพราะผมไม่รู้จริงๆตะกี้ผมไม่รู้เลยจริง
แต่ว่า <laughs> แต่คราวนี้ต่อไปนะครับพอเราทำได้เนี่ยเราลองไปต่อยอด
ๆอืม
ลองต่อยอดเฮ้ยลองเหมือนกับเราได้ของมาแล้วลองหาต้นตอมันดูว่าเอ้ยมันมาจากอะไร
อืมครับ
อ่าแต่อย่างน้อยตรงนี้ทำให้เราแบบสามารถไล่เหมือนเมื่อกี้นะครับที่พี่จี๊ดต้นคลิปที่พี่ต้องไปส่งอาจารย์ใช่ไหมต้องทำงานบ้านส่งอาจารย์อันนี้สามารถทำไปส่งอาจารย์ก่อนได้
ใช่ครับ อืมใช่ครับผม
ถ้ามันไม่มีเวลาจริงๆ
ใช่ครับผมอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ไล่ Scale โดยที่ไม่ต้องรู้ Scale จากคุณครูระพีกับนักเรียนจี๊ดวันนี้
อ่า <laughs>
<laughs> นะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เนาะนะครับลองคอมเมนต์นะครับมาใต้คลิปนี้ได้หรืออยากให้คุณครูระพีสอนเทคนิคสูตรโกงอะไรอ่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม อ่า
Subscribe นะครับและกดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง
อืม
Music Arm ของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครอยากได้เครื่องดนตรีดีๆนะครับอยากจะลองไปพูดคุยหาซื้อเครื่องดนตรีนะครับก็ไปได้ที่ Music Arm นะครับทั้งแปดสาขาเลยนะตอนนี้เรามีแปดสาขาแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราเปิดชลบุรีนะครับเป็นสาขาใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้ผมกับละพีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.